วันนี้ก็มีบอนสีมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ตัวนี้นะคะชื่อว่าบอนสีบ่อเงินค่ะ ซึ่ง บอนสีตัวนี้นะคะ เราได้สงสัยมานานแล้วนะคะ เพราะว่าตอนแรกมันแตกหลอดเฉยๆเนาะ มัน ไปหลงอยู่ในกลุ่มที่เราไม่ได้ปักชื่อเอาไว้นะคะ เราก็เลยสงสัยว่ามันคือบอนสีอะไร ตัวนี้ก็คือบ่อเงินค่ะ ลักษณะใบของบ่อเงินนะคะ จะมีพื้นสีขาวแบบนี้นะคะ แบบขาวสะอาดมากเลยนะคะ ส่วนตรงสะดือนะคะ จะเป็นสีออกชมพูหรืออมแดงเลยนะคะ นี่คือช่วงสะดือของเขานะคะ ส่วนขอบใบนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแค่ขอบๆตรงนี้นะคะ แค่หน่อยเดียวเอง ส่วนมากจะเป็นสีขาวล้วนนะคะ แล้วบางใบก็อาจจะมีจุดสีแดงแบบนี้นะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้คือจุดสีแดงของเขานะคะ อาจจะมีปะปนบนใบ แต่ว่าจุดของเขาจะไม่เยอะมากนะคะ นี่นะคะ ลักษณะใบของบ่อเงินนะคะ ส่วนก้านนะคะ ก็จะมีสีออกน้ำตาลอมแดงแบบนี้เลยนะคะ จะสีออกเข้มหน่อยนะคะ นี่นะคะ จากที่เราสงสัยกันมานานนะคะ เพราะว่าต้นนี้นะคะ เราตัดจอมเอาไว้แล้วก็ ปลูกเอาไว้ได้ประมาณสักเกือบเกือบเดือนแล้วค่ะ นางก็แตกหลอดขึ้นมาใหม่นะคะ แทงหลอดขึ้นมาก็เลยสงสัยว่า อ่าเป็นบอนอะไรกันแน่ เพราะว่าป้ายเป้ยเราก็ไม่ได้ปักเอาไว้เลยเนาะ ก็เลยลืม อันนี้คือใบออกมาใหม่นะคะ ขาวสะอาดขาวจั๊วะเลยค่ะ แต่ว่าบอนสีบ่อเงินนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆพวกกวนอิมนะคะ แล้วก็ท้าวสหเดชะนะคะ คล้ายๆกันเลยอ่ะเดี๋ยวเราเอาตัวอย่างท้าวสหเดชะให้ดูนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นใหญ่หน่อย คนละสีกันเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม อันนี้สหเดชะนะคะ จะมีสะดือสีชมพูเหมือนกันนะคะ แต่ว่าลักษณะใบมันจะไม่เหมือนกันนะคะ จะอันนี้จะเป็นอ่าหูช่วงนี้นะจะกว้างหน่อยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นท้าวสหเดชะนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อเงินอ่ารูปทรงเขาก็จะต่างกันนะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่า ใบออกกว้างสีขาวจ้วเลยนะคะนี่ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เอาบอนสีบ่อเงินนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ